สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ Cook Samui Like นะครับ บอกว่า ถ้าเกิดน้ำแห้งนะครับ จะพาไปที่เกาะ ข้างหลังนะฮะ โน่นนะฮะ เกาะที่ชี้อยู่นะครับ วันนี้ ถือว่าเตรียมพร้อมมากเลยครับ นะ ตอนนี้เราเตรียมรองเท้าบูทใส่รองเท้าบูทมานะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปพร้อมๆกันครับ อยากจะบอกว่า เป็นครั้งแรก นะครับที่จะไปที่เกาะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ฮะมีเมฆครึ้มนะ เพราะว่าพายุเข้านะทุกคน และก็น้ำลดแบบเยอะมากเลยทุกคน นะครับ ที่เห็นสีออกสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นคือสาหร่ายนะครับ นะฮะ ถ้าสังเกตนะฮะสีฟ้านั่นคือน้ำทะเลที่อยู่ด้านนอกนะครับ นะฮะ อันนี้คือสาหร่ายนะครับ ถ้าจะให้ดูจากบนฝั่งนะทุกคน นั่นคือจากบนฝั่งที่เดินมาเมื่อกี้นะครับนี่ยังไม่ไปไม่ถึงครึ่งเลยทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะว่าเราจะเดินไปถึงหรือเปล่า <laughs> ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจกันนะ ต้องดู ว่ารองเท้าบูทผมเนี่ยจะกันน้ำได้ ขนาดไหน <laughs> ก็จะมีปลาแหวกว่ายไปเรื่อย โอเค ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจแล้วทุกคน แต่ถ้ามีเกาะอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเกาะอย่างนี้เรื่อยๆเราสามารถเดินไปถึงได้นะฮะ นั่นคือเกาะที่เราจะเดินไปนะทุกคน ให้ดูฝั่งนิดนึงฮะที่เดินมาเมื่อกี้ โนนครับ <laughs> มาช่วยกันลุ้นหน่อยนะครับเพื่อนๆว่า วันนี้นี่ เราจะเดินไปถึงเกาะตรงนั้นหรือเปล่าฮะ เราก็ดูน้ำด้วยนะฮะนี่น้ำตอนนี้น้ำ ประมาณยังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่ถ้าน้ำเข้ารองเท้าเมื่อไหร่ก็จะต้องถอยนะครับทุกคนเพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าจะมีเกาะแก่งแบบเมื่อกี้นะ น้ำใสมากเลย มาลุ้นกันนะ โอ้ มีปลาวิ่งชนด้วย เฮ้ยตรงนี้ตื้นแล้วทุกคน ตรงนี้ตื้นแล้ว ตรงนี้สามารถแบบว่าเดินได้แล้วนะ ความฝันจะเป็นจริง ขออย่างเดียวครับอย่าให้ฝนตก อยากจะบอกว่าตรงนี้นะพื้นที่ตรงนี้ มันมีน้ำตลอดเลยทุกคนเป็นน้ำทะเลนะฮะ หนุนขึ้นมาตลอด ยากมากที่จะมาถึงตรงจุดที่ผมจะพาไปนะครับ มาอยู่สมุยนี่10 กว่าปี เห็นทุกวันนะแต่ไม่เคยมีโอกาสที่จะ มาเดินแบบนี้นะทุกคน ใกล้จะถึงแล้วครับ โอ้ใหญ่มาก ดูจากพื้นที่เมื่อกี้ถ้าลองมองจากไกลๆจากที่เราเดินมานะฮะข้างหลังนู่นนะฮะ ดูว่าพื้นที่นิดเดียวนะทุกคน แต่พอมาจริงๆโอ้โหแบบ โอ้นี่จอดรถได้เป็นร้อยคันแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ย ถึงแล้วครับทุกคน เป็นปะการังนะฮะ นี่หอย ที่แท้คือปะการังนะทุกคน นะฮะเป็นปะการัง ขออนุญาตนะครับ ทุกคนดูนี่ มาถึงแล้วนะครับ และคือนี่คือป่าโกงกางนะฮะข้างหลัง คือใหญ่มากเลยจะบอกว่าคือโคตรใหญ่อะกว้างมากเลย จำได้ไหมครับที่เราเดินมาเมื่อกี้นู่นนะฮะ เราต้องทำเวลานิดนึงนะครับทุกคน คือที่ผมเหยียบที่อยู่นี่คือเป็นปะการังนะฮะ นี่ก็ที่ใส่รองเท้าบูทมานะ สวยมากครับสวยมากโหกว้างมาก มองไกลๆนึกว่าแคบนะ คือกว้างอ่ะทุกคน โอ้โห ขออย่างเดียวอย่าให้น้ำขึ้นนะ <laughs> ทุกคนดูฮะ กว้างไหมฮะ กว้างมากเลยนะ เพราะว่าพายุเข้านะ ตอนอยู่บนฝั่งนะครับเห็นแต่ว่า มีคนพายเรือมาอยู่บนเกาะนี้นะครับแล้วก็ออกไป ตรงที่จุดแรกที่ผม ขึ้นมานะครับ ก็คิดอยู่ว่า เขาอยู่ได้เหรอ <laughs> แต่พอมาจริงๆผมกว้างมากฮะ แล้วตอนนี้ที่ผมกำลังจะพาทุกคนไปก็คือ ไปดูน้ำทะเลครับ อีกฝั่งหนึ่งของ เขาเรียกอะไรของเกาะเล็กของเกาะนี่นะฮะ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับคือปะการังทั้งหมดเลยนะทุกคน นี่ฮะ ปะการังนะฮะใหญ่มาก แต่พยายาม ทำเวลา <laughs> จะพยายามทำเวลานะครับ ถ้าเกิดกล้องสั่นไปมาต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ใช้ไม้ เป็นไม้เซลฟี่ขนาดเล็กนะ ตอนนี้ คนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวจะพยายามทำเวลา ไปด้วยกันไปดูด้วยกัน ใหญ่มากนะ ริมทะเลหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ จะถึงแล้ว เดี๋ยวคง เนี่ยทุกคน เห็นข้างหลังนั้นไหมฮะ พยายามไปถึงนะครับ โอ้นี่ เครื่องบินลงจอดยังได้เลย เห็นไหม เพราะว่าตรงไปนั้นเป็นน้ำลึกแล้ว นะฮะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเรือหรือเปล่านะ ตรงนั้นเป็นน้ำลึกแล้วครับ โอเคทุกคนเนื่องจากว่า ตอนนี้ฝนมันเริ่ม จะตกลงมา หนักเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขออนุญาต กลับก่อน <laughs> นะครับเพื่อความปลอดภัยให้เราต้อง save ตัวเองด้วยนะเพราะฝนลงเม็ดแล้วตอนนี้ ต้องรีบกลับครับ เดี๋ยวจะข้ามฝั่งไม่ได้ <laughs> โอเคครับทุกคนผมลาด้วย คลิปตรงนี้ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ